นี่นะคะคลิป
เท่าไหร่
กับ
สอง
กับคุณค่ะเดี๋ยว
เสร็จหรือยังคะนี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ว้าวนี่นะคะนี
นี่ป้าไป่ โอ้โหโทษโทษนะ
นี่แล้วก็เอาไปฝากเลย
เอามาที่สอง
พิซซ่าจากร้านกาแฟกกอกนะคะปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยไม่ต้องไปฮอดเมืองฮอดหน้าเด้อ
ว้า ว
<laughs> ยักษ์มึงเลี้ยงเลี้ยงกูหน่อยนะ
อุ้ยทำไมน่ารักจัง มีกูไม่ได้เงิน
อีห่า
อันนี้ก็
ที่ตัดยังบ่ฮอดอยู่
สวัสดีค่ะ ส้มโอค่ะ
อันอันนี้ของเธอหรือยังอ๋อเดี๋ยวฉันเดินรอนะ
ใช่ใช่ของฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโทรมาหานะ พี่หาเงินก่อน พี่หาหลอกก่อน
มีเบอร์ไหมคะมีเบอร์ไหม
อันนี้ของฉันอันนี้เธอเอาตัวนี้
ศูนย์แปดเจ็ด สี่เก้าหนึ่งหกหกสองเก้านะครับ
น้องให้แล้วน้อง
จำมานะคะ
หรือศูนย์แปดสามห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้า
น้องน้องนิวให้แล้ว
นี่คือเบอร์น้องเขานะคะ
เก้านะครับ ใช่ครับเบอร์กาแฟกกอก
ใคร อยากสั่งก็โทรมาสั่งได้โดยตรงเลยนะคะ
โทรมาสั่งได้ครับ กาแฟกกอกแบบนี้มีเก็บปลายทางนะครับ
กล่องเท่าไหร่คะน้อง
กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางครับไม่มีค่าส่งนะครับ
อ๋อไม่มีค่าส่งด้วยนะคะ
ใช่นะครับแล้วปีหน้าเราจะมีกาแฟกกอกของแท้ออก
นี่
และ
มานะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายางไปก่อนบอก
อันนี้คือกาแฟร้านนี้รับประกันเลยนะคะว่าอร่อยนะคะ
ครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล
พอ thank you thank you
ขอบคุณนะคะน้องกีขอบคุณสำหรับอ่าน้ำ
พอหรือยังพอหรือยัง
เอามาอีกแก้วหนึ่งค่ะ
กระเจี๊ยบสดๆนะคะ
อีกแก้วหนึ่งเนาะ
ทั้งคุณอายุจากคน
ไม่รู้เดี๋ยวฉันเดินไปนี่ก่อนแป๊บนึง
กันไปท่าคนนั้นกันท่ากับพี่เลิศเด้อ
เธอนะขี่มอเตอร์ไซค์ไป เธอนะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ฉันจะพาเดินไปเนี่ย อันนี้คือร้านร้านน้องกีแล้วก็ เราจะเดินมาทางนี้นะคะเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ลาอ่า บ้านของพ่อแบมนะคะคือไม่ไกลกันมาก ไม่ไกลกันมาก เดินมานะคะเกือบจะถึงแล้วนี่คือบ้านพ่อแบมนะคะ บ้านพ่อแบม ร้อนมากเลย อุ้ยเสื่อง นี่นะคะกองทรายของพ่อแบมสงสัยกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ
เอาจากการ
นี่ อย่านะพี่เลิศ
จะทำอะไรอยู่
เทพื้นบ่พ่อแบมกินไหมพี่น้ำกระเจี๊ยบ
เอาเอามาหน่อยแล้วส่งกระป๋องไหม
เลิศมีคนฝากมาให้
อะไรอ่ะโอ้
เอากลับอายักษ์ <laughs> เอากลับอายักษ์ก็ได้พี่เลิศ
น้องจี
วันนี้เทพื้นแบบพ่อแบม เทพื้นนะคะเนาะ พ่อแบมนั่งพักอยู่นะคะเซิร์เลยคนเด้อ
พื้นให้แขกมาอยู่
พ่อแบม เนี่ยเนี่ยอันนั้นน่ะในมือหนูเจ้าน่ะ <laughs> เก็บให้หน่อย นี่
ไอ้ดีมันกักตัวอันนี้น้องกีฝากมาให้ให้ตาปิงด้วย
พ่อแบมเทพื้นนะคะนี่
โดได้ยัง
นี่
ยังไม่ได้เลยครับ
อันนี้
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ
มันมีแมกกาซีบักบักกี้ บักกี้เอามาเถอะ
<laughs> ของร้านน้องกี่น้องกี่
พิซซ่าไม่ให้กินนะ
ขอบคุณอย่างเดียวไม่สนใจ
พิซซ่าไม่ให้กินนะ
เพราะผมเป็นคนเมียมาเลย
นาโดตอนเย็นมีก้อยหอยไหม
ไม่มีก้อยหอยอยากกินแต่ย่างหมูตอนนี้น่ะ
เอาหมูที่ไหนมาย่างล่ะ
แล้วหอยอยู่ไหนอ่ะถามไอ้ก็
เออ
หอยเมื่อคืนเอาไว้พี่เลือดเต็มกระบะเลยนะ
นาโดเออนาโดบนกระติกนะบนกระติกนะ
อ๋อฮะ
นี่
โอเค
นี่คือพ่อแบมนะคะ
ครับ
มาอีกรอบหนึ่งนะคะพ่อแบม
มาอีกรอบ
ไม่รู้ชาติไหน
เกี่ยวกับ
วันเป็นวันวันสบายสบายไม่ซีเรียสอะไรมากมาย
สบายไหม <laughs> อ่ะรับไป
มีความสุข
<laughs> สุขที่ได้ทำงาน
สุขที่ได้ทำงาน
สุขที่ได้ทำงานนะคะ
แล้วก็โปรโปรโปรโมทงานด้วยนะใครใครใครอยากรับเหมาก่อสร้างก็บอกนะดูดูดูงานได้หลัง
ครับ อีกสอง
ใช่ใช่
นี้หลังนี้
เดือนเรา
ใช่
หลังนี้
จะไป ทำงานสุดขอบ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ที่ไหนคะไปด้วย
ใต้สุด
ยะลา
ไปถึงยะลาเลยเหรอคะ
ครับ อีกสองเดือนจะเดินทาง
อีกสองเดือนเราจะเดินทางครับ
มีนายมาจ้างแล้วเหรอคะ
จะไปเก็บทุเรียนกับนาย
<laughs> เขารับผู้หญิงไหมอะ
ต้องต้องถามนายต้องถามนาย
กับพี่เลิศใช่ไหม
ต้องถามนาย
ได้กินหรือยังคะน้ำก๋วยเจี๊ยบ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อ๋อ นี่นะคะนี่ฝีมือรับประกันได้นะคะ
อีกสองเดือนจะเดินทาง
อีกสองเดือนเนาะ
สองเดือนจะเดินทาง
รับ รับประกันกี่วันดู
รับประกันอยู่ประมาณแค่วันครึ่งที่เหลือก็ปล่อย
<laughs> พูดไป
พูดพูดพูดแบบติดตลก
พี่ <laughs> พูดหยอกนะคะพูดหยอก
รับประกันวันครึ่ง เอาทำไมถึงรับประกันวันครึ่ง
อ่า
เพราะว่า
ถึงจะพังตอนไหนเราก็ทำใหม่แต่เอาตังค์เหมือนเดิมครับ
ใช่ไหม
ผมตั้งอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วเมื่อกี้
พังตอนไหนก็เรียกตอนนั้นครับ
มันคงจะไม่พังหรอกค่ะเท่าที่ดูก็ไม่มีรอย
มันเป็นงานมาตรงานมาตรฐานงานมาตรฐานงานนี้งานมาตรฐาน
แตกรอยร้าว มาตรฐาน อยู่ได้จนสิ้น
แต่ว่า
ไม่ไม่ต้อง
อายุ
อยู่มาสามปีแล้วครับไม่มีพัง
กลัวนี่พี่บอกให้ฟังนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะซื้อตัวไปทำบ้านพี่ทางใต้แล้ว
พี่เลิศ ได้ยินว่าสองเดือนจะจ้างเขาไปเก็บทุเรียนให้หนูไปด้วยดิ
คนทุเรียนเนี่ยพี่ต้องไปไล่คนที่เก็บอยู่เขาออก
แล้วหนูอ่ะ
นะ
แล้วพวกหนูล่ะไม่ให้กินนะ
ไปซื้อหมูมาย่างไป
มี
เอาตังมาสิ
ถามหัวหน้า
โอ๊ยเราให้จน เราให้จน
เอาอันบินไปให้ตะว่างย่าง ฮะ ยังไปเอาหรือเอาเอาบินก่อน
เอาอีกได้ไหมพี่เลิศนี่เอาเอาอีกได้
นี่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 จะกินอันนี้ นี่ของพี่
เบิ่งพอเบิ่งบินนู้เท่าไหร่คิดเท่าไหร่
เดี๋ยวไปกิน
อ่า
วันนี้เราไม่มีกับข้าวเย็นนะวันนี้นะ
พิซซ่าไหม
วันนี้เราไม่มีบ่
ไม่มีกับข้าวเย็นก้อยหอยก็บูดแล้ว
อ่ะเราให้เยอะกิน
อ๋ออ๋อ
หอยรู้สึกจะกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หอยนี่
มันมันบูดแล้วก้อยหอยเอาไว้พี่ต้องเป็นเป็นถาดแล้วนะ
เดี๋ยว
เอาแล้วเมื่อคืนนี้พี่ได้ไม่ได้ไปกินบ่
ไม่ไปเลย
โอ้โหเสียดาย
เอาแบบนี้เดี๋ยวก้อยหอยนะ เอาใส่ข้าวเหนียวคั่วด้วยนะ
ถาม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 ไอ้เจ๊หมีดูว่าอร่อยแค่ไหน
ข้าวเหนียวคั่ว เออ
เออ
ใส่อยู่แล้วครับ
เกลี้ยงเลยนะพี่
มันมันพี่ว่าเลยเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆเลย
เออเปรี้ยวๆมันๆหน่อย
ถ้า ถ้ารู้ว่ามันพี่ไม่กินน่ะ
วันนี้น่ะพี่เขาจะพา ผู้ชายไปแนะนำ
เมื่อคืนเนี่ยถึงจะเลียถ้วยพี่อร่อยมาก
อะไร
โอ๊ยแต่ว่าผัวกักตัว
แมนค่ะแซบแซบหลายเด้อเมื่อคืนนี้
เอาไปให้พี่นะครึ่งครึ่งกระตุกเลยแต่พี่ก็ไม่ไปผักก็เอาไว้ให้โอ้ย
พี่รถพี่รถอย่าเพิ่งแท็ก
ไปยังไงอ่ะบอกแล้วปูลงให้หนักเลยบุ้งลง
เมื่อวานนี้
ปูลงให้หนัก
พี่มากับสายฝน
เออ
เออ
เออ ไม่ไอ
พี่บอกว่าให้ให้ให้ปูปูให้ให้หนักเลยนะคืนนี้ให้
มี มีอะไรเหมือนหมอปลา
โอ้
หนักเลย
หรือเปล่า
ซิโร่ซิโร่อันนั้นน่ะอัน
จะได้นอนสบาย
ฮะ
เขาจะท่านี้น่ะ
นั่นละดีบอก
เลยหลายอยู่บอกดีอยู่เป็นเกตอยู่
นั่น แค่มือเดียว
ดา ดาก็ดูก็
แม่งแข้ง
อืม
แม่งแข้งมาบอกอีนี่ปากดีแล้วอันนี้อันนี้เฮอแหละ
บอกแล้ว คาถาให้มันทั่วน่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
สามวันหาย